ทุกคนนี่ตรงนี้ สถานีรถไฟใช่ไหมฮะแล้วก็โรงแรมบ้านอ่าวทองอยู่ติดกับสถานีรถไฟเลย ตรงนั้นก็จะเป็นเอ่ออาหารเช้าโกปีถูกไหมฮะแล้วก็จะเป็น My Friend โรงแรม My Friend แล้วก็เดินมานิดเดียวก็จะเป็น เค เอฟ ซี ตรงนี้กำลังตั้งอะไรกันอยู่รู้ไหมฮะเป็นตลาดนัดเสาร์อาทิตย์จะเป็นถนนคนเดินนะฮะตรงเนี้ยติดกับรถไฟติดกับ เค เอฟ ซี ติดกับบ้านอ่าวทองเรามาดูแผนที่ทุกคน เนี่ยฮะเราอยู่ตรงนี้ฮะรถไฟ นะฮะก็จะอยู่แถวๆนี้ก็จะเป็นโรงแรม นะฮะ บ้านอ่าวทองแถวๆนี้นะ ก็ถ้าเกิดเราเดินตรงไปนี้ก็เป็นวงเวียนที่เป็นก๋วยเตี๋ยวโกฮวดจำได้ไหมตรงไปตรงนี้ก็จะเป็นคล้ายๆกับเป็นวงเวียนปลาปลาปลาพยูนแล้วก็จะเป็นตลาดเซ็นเตอร์พอยต์จะอยู่แถวๆนี้ นะฮะตลาดเซ็นเตอร์พอยต์จะอยู่แถวนี้ไหมแถวๆนี้แถวๆนี้แล้วกันนะโอเคไหมโอเคโอเคโอเคแล้วก็นี่เราอยู่ตรงรถไฟ เดี๋ยวเราจะดูนะตรงนี้ก็จะตั้งพรึบเลยพอนี่พระอาทิตย์ตกเริ่มตกแล้วนะฮะทุกคนแต่ตอนนี้เพิ่งจะ สี่โมงครึ่งห้าโมงเองอ่ะ คนแม่ค้ายังไม่มาครบนะทุกคนแต่เดี๋ยวเราจะไปนั่งที่ เค เอฟ ซี แล้วก็จะเห็นโรงแรมบ้านอ่าวทองนะฮะทุกคนจะเยื้องกันกันเลยฝั่งเดียวกับรถไฟเลยทุกคนนะฮะนี่คือเราเห็นรถไฟเห็นไหมฮะจริงๆสถานีรถไฟจะมีสองขบวนนะฮะที่จะเดินทางมาจากกรุงเทพไปกันตังจะมีขบวนแปดสามเป็นรถด่วนออกจากนู่นห้าโมงครึ่งถึงที่นี่ประมาณเก้าโมงทุกคนแต่ถ้าเป็นหกโมงครึ่งเที่ยวหกโมงครึ่งจะขบวนหนึ่งหกเจ็ดเห็นไหมฮะหนึ่งหกเจ็ด ก็จะถึงประมาณสิบเอ็ดโมง นะจะถึงสิบเอ็ดโมงเนี่ยจะเขียนเลขสิบเอ็ดเอาไว้ลางๆหน่อยทุกคน นะฮะ จากแผนที่เราอยู่ตรงนี้ถูกไหมฮะ นะฮะฝั่งนี้ก็เป็นบ้านอ่าวทองจะไปวงเวียนนาฬิกาบ้านคุณชวนแยกมาทางนี้ฮะบ้านคุณชวน บ้านคุณชวนจะอยู่แถวๆนี้ ถนนวิเศษกุลถูกไหมฮะ ก็จะมีโกหลิว เย็นตาโฟโกหลิวนะก็อร่อยอยู่นะ แล้วก็ถ้าไปตรงฝั่งที่จะเป็นสะพังสวนสาธารณะ สะพังสุรินทร์กะพังสุรินทร์จะจะมีโรงแรมณทับเที่ยงอันนี้เคยไปพักมาเลิศมากแต่จะ ออกไปประมาณเล็กน้อยเนาะเดินได้จ้ะเดินมา ก็จะผ่านประเภท อุ้ย ตรงนั้นจะมีสวนทุเรียนต้นทุเรียนสวยมากเลยทุกคน นะฮะจะเป็น ตรงนั้นเขาเรียกว่าอะไรวะลืมแล้วทุกคน โอ้เขาเรียกว่าอะไรนะ อือหือ อุ้ยตรงนี้จะเป็นแบบวงเวียนพยูน เราต้องหาให้เจอทุกคน เพราะเราเคยไปมาเราต้องไม่ลืมทุกคน อ๋อแยกกองทุนใช่เราเดินผ่านแยกกองทุนมาทางนี้จ้ะทุกคน รักจันทร์เพลินพิทักษ์ประมาณเนี้ย นะฮะ เพลินพิทักษ์ นะฮะอ๋อพงโอชาเราตอบพงโอชาสามไว้ไหมอ่ะ เพลินพิทักษ์ ใช่ไหมฮะ พรุ่งนี้เราจะไปทานนะพงเพลินพิทักษ์นะพงโอชาสามดีไหมทุกคน นะฮะ อืม นะฮะทุกคนเนี่ยฮะ ประมาณนี้ เพลินพิทักษ์ สังควิทย์ เดินลงมาจากณทับเที่ยงก็จะเข้าเมืองมาตรงนี้ได้ ไม่ไกลนะฮะผ่านจวนผู้ว่า เนี่ยฮะ จวนผู้ว่าจะอยู่แถวนี้ เอองงไหมฮะทุกคนอาหารมาดู เค เอฟ ซี ก่อนเราชอบ เค เอฟ ซี ที่นี่มากเลยเพราะคนไม่เยอะรีมาร์ทนะฮะรีมาร์ทเซ็นเตอร์ อ่ะแม่ค้ากำลังตั้งร้านรวงกันทุกคน เต้นเต้นเต้นตอนนี้ถนนคนเดินเสาร์อาทิตย์นะฮะ เดี๋ยวก็จะเต็มพรึบ นี่ฮะสถานีรถไฟทุกคน ถ้าเกิดใครจะไปกันตังก็ไปสุดสายขบวนรถไฟแต่ว่าลงที่ที่ตรังเห็นไหมฮะลงสถานีรถไฟตรงนั้นก็จะเป็นโรงแรมบ้านอ่าวทอง My Friend สองแห่งนะฮะ My Friend กับบ้านอ่าวทองแล้วตรงนี้มีร้านโกปีแต่ถ้าเราตรงไปเห็นหอนาฬิกาหรือยังนั่นไง ไม่ไกลเห็นไหมตรงนั้น หอนาฬิกาจับหลักหอนาฬิกา จะหลายจังหวัดนะอย่างเช่นที่ลำปางเนี่ยก็จะเน้นแบบว่าพอสถานีลงจากสถานีรถไฟปั๊บก็จะมีถนนอย่างเงี้ยฮะ เนี่ยเกือบทุกจังหวัดเลย ยกเว้นหัดใหญ่ใช่ไหมหัดใหญ่นี่จะตรงไปก็จะเป็นสายหนึ่งสายสองสายสามแต่ถ้าเป็นต่างจังหวัดอย่างลำปาง พิษณุโลกก็เหมือนกันตรังก็เหมือนกันจะเป็นถนนสายหลักอยู่อย่างเงี้ยฮะ มุ่งหน้าไปไหนแล้วก็แตกแขนงกันออกไปทุกคนอ่ะเราไปนั่งที่ เค เอฟ ซี นั่งสงบสติอารมณ์ทุกคนเห็นไหมตรงนั้นจะเป็นเพื่อนนักเรียน แล้วก็มีบ้านอ่าวทองนะฮะ บ้านอ่าวทองเป็นโรงแรมนะฮะเป็นห้องพักทุกคน แต่เรากำลังจะ เออเข้า เค เอฟ ซี เนี่ยฮะถนนราชดำเนินนะใช่ฮะ ถนนหน้าสถานีราชดำเนินเนี่ยตรงไป นะเลี้ยวซ้ายก็จะเป็นตลาดสดเทศบาล ตรงไปนู่นสุดจนถึงหอนาฬิกา เลี้ยวขวาไปบ้านคุณชวนตรงไปก็เป็นตลาดเซ็นเตอร์พอยต์มีทุกวันนะฮะตลาดเซ็นเตอร์พอยต์นี่ฮะ ดีมาร์ทช้อปปิ้งเซ็นเตอร์เราเข้ามา เค เอฟ ซี นะฮะ อ่ะก็จะปิดเนี่ยอ่าวทอง บ้านอ่าวทองเราอยู่ตรงนี้นะฮะอยู่ นี้เลยห้าทุกคน เห็นไหมฮะ โรงแรมบ้านอ่าวทอง สถานีรถไฟอยู่ตรงนี้ เห็นไหมฮะที่เราเดินเข้ามา เห็นไหม นี้เราจะเห็นเห็นไหมฮะนั่งตอนนี้เรานั่งอยู่ใน เค เอฟ ซี นะทุกคน เห็นสถานีรถไฟไหมเออตรงนี้เดี๋ยวจะเป็นตลาดพรึบเลยฮะ ตรงนี้นะพอตอนค่ำๆนะฮะเย็นๆนะฮะ นี่ฮะบรรยากาศสถานีรถไฟตรัง คนก็กำลังจะเอาร้านรวงมาตั้งนะฮะเป็นเต็นท์นะฮะแล้วก็ตรงไปนี่ ทางนี้นะเลี้ยวขวาไป หอนาฬิกาทุกคนอ่ะเราพักคลิปนี้นะฮะ เห็นไหมชอบ เค เอฟ ซี ตรงนี้มากเพราะว่ามัน คนไม่เยอะอะทุกคนนะฮะ คนไม่เยอะแล้วก็นั่งมองเห็นวิวเห็นโรงแรมอ่าวทองเห็นสถานีรถไฟเห็นตลาดข้างหน้า เดี๋ยวก็จะเป็นถนนคนเดินซึ่งจะมีทุกเสาร์อาทิตย์เท่านั้นนะฮะ ตอนเย็นแต่ถ้าไปตลาดเซ็นเตอร์พอยต์เดินตรงไปเมื่อกี้นะฮะตรงไปทางหอนาฬิกาแล้วตรงไปอีกแยกหนึ่ง ก็นั้นก็จะมีทุกเย็นเลยคึกคักมากที่นั่นก็เป็นอีกตลาดหนึ่งที่แบบเป็นใจกลางสำคัญเลยนะ ทุกเย็นเย็นคนจะนึกถึงไปหาของกินแกงต้มแกงใต้สารพัดสารเพเลยทุกคน นะครับโอเคเราโพสต์ไว้เท่านี้ก่อนนะ ไว้โพสต์กันทุกคน ฉะนั้นใครมาตรังจะได้จับหลักถูกนะฮะ ว่าจะเริ่มจากสถานีรถไฟมาขบวนไหนแต่ถ้ามาเครื่องบินรถยนต์ก็ไปบขสเครื่องบินก็ไปสนามบินนะฮะ โอเค